สำหรับ,บวันนี้ก็มาคุยกันถึงเรื่องที่ไปเรียนกับหลวงพ่อเนียมพัดหลวงพ่อหลวงพ่อเนียมวัดน้อยเจ้าวจังหวัดสุพรรณบุรีในเมื่อหลวงพ่อเนียมแนะนำเรื่องกับเรื่องสังโยชน์สิบแล้วก็แนะนำวิธีปฏิบัติว่าจงอย่าทำให้เครียด การทำให้ใช้ปัญญาให้หน้าให้มากแต่ก็จะใช้มากเกินไปสัมสินสมาธิปัญญาต้องสม่ำเสมอกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งระมดระวังนิวรณ์ห้าประการถ้าจิตเรายังหลงนิวรณ์ห้าประการตัวใดตัวหนึ่งอยู่ก็ยังคิอว่าเราเป็นคนโง่ ในประการที่สองถ้าจิตยังติดในฌานอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ก็ถือว่าเราเป็นคนโง่ในการที่สามถ้าจิตยังคล้องอยู่ในนิยมสงนยศทั้งสิบประการอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ก็ยังถือว่าเราเป็นคนโง่จงอย่าคิดว่าเราเป็นคนฉลาดท่านสอนแบบนี้แล้วท่านก็แนะนำว่าตอนนี้ไปจงปฏิบัติวิธีปฏิบัติ ไม่ใช่นั่งหลับตาเฉยๆจะคุยกับคนจะคุยกับพระจะทำธุระต่างๆให้ใช้กิจการนั้นเป็นวิปัสสนาญาณอยู่ตลอดเวลาสินคุมไว้สมาธิส่งตัวสมาธิคือตั้งใจทำงานปัญญาคือพิจารณาสภาวะต่างๆเช่นคน เราจะต้องเห็นว่าคนมีความเกิดแก่เจ็บตายในที่สุดหาความเที่ยงแท้แน่นอนไม่ได้วัตถุก็มีสภาพเช่นเดียวกันและโดยเฉพาะอย่างยิ่ยงตัวเราเองก็มีสภาพอย่างนั้นสิ่งที่เราต้องการจริงๆนั่นคือนิพพานนิพพานเขาไปกันยังไงคนที่จะไปนิพพานได้ต้องเป็นคนดีดีที่ไม่มีความเลว คือว่าไม่ติดในวันห้าไม่ติดไม่ติดอยู่ในฌานอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วไม่ลหลงไหลไฟฝันในร่างกายโดยเฉพาะอย่างยิ่ยงในเรื่องของรูปพระพุทธเจ้าทรงแนะนำเราจริงๆก็คือขันห้าในกรรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ แต่ที่เนื้อแท้จริงๆที่ติดหนักก็คือรูปตัดรูปได้อย่างเดียวตัดได้หมดทั้งหมดทั้งหมดเพราะทุกเสี่งทุกอย่างอยู่ในรูปเมื่อท่านแนะนำอย่างนี้แล้วท่านก็ส่งกลับเมื่อกลับมาแล้วก็มาพบหลวงพ่อปานข้าพเจ้าในวัดมหาหลวงพ่อปานพ่อปาน,นก็าซักถามว่าพระเนีมสอนอะไรมาบ้าง ก็กลาบเรียนให้ท่านทราบตามที่บอกมาแล้วเมวพ่อไปก็บอกว่าหลังจากนี้ไปเดือนหน้าฉันจะพาเธอออกทุดงในการไปทุดงคราวนี้เราจะไปไม่เกินหนึ่งเดือนพวกเธอยังซักซ้อมทุดงไว้อันดับแรกซักซ้อมเรื่องศีลสมาธิปัญญาจงอ,อย่าลืม แล้วกิประการที่สองซักซ้อมในการหากินกับเทวดาดัแบบนางฟ้าประการที่สามซักซ้อมยานแปดประการพอท่านบอกว่ายานแปดประการท่านนีกก็งงก็ถามว่าหลวงพ่อขอรับยานแปดประการเป็นยังไงท่านบอกว่ายานแปดประการในพวกเธอทําได้แล้วแต่เธอไม่รู้จักชื่อ เพราะฉันไม่เคยสอนไปก่อนวันนี้ฉันจะบอกให้ยานแปดประการก็คือหนึ่งทิพย์ุัญายานที่เราสามารถเห็นผีเห็นนรกเห็นเทวาดาเห็นสวรรค์ได้รู้ได้ด้วยกำลังหัวใจยานคือความรู้รู้ทางใจสองจตุปปาติยานก่อนที่เราเห็นคนแล้วเห็นเห็นคนก็ดีเห็นสัตว์ก็ดี เมื่อทราบว่าก่อนจะเกิดเข้ามาจากไหนมาจากสัตว์นรกหรือมาจากสัตว์เปรตมาจากสุรกายมาจากสติฉันมาจากคนมาจากเทวดาหรือมาจากพรหมเมื่อทราบข่าวคนตายเราจะรู้ได้ทันทีว่าคนตายไปอยู่ที่ไหนมีความสุขหรือมีความทุกข์แล้วก็ยานที่สามคือปุเพนิวาสานุสยาน พยายามถอยหลังแล้วชติให้ได้ให้คล่องยานที่สี่คือเจโตวิทยานการรู้จักจัดก,กำลังใจของคนความรู้สึกของคนความสะอาดเรือความสงบของจิตของคนแล้วกยานต่อไปก็เป็นอตีตามทยานเหตุการณ์นาดีตรู้ที่มาเขาประวัติศาสตร์ต่างๆก่อนหน้านั้นมีอะไรมาบ้าง ยานต่อไปก็เป็นนาคตะทางสย,ยานโรคเหตุการณ์ข้าง,งหน้าประเภทหมอดูแต่ก็รู้ตามความเป็นจริงแล้วก็ยานที่เจ็ดในปัจจุบันนางสย,ยานคือยานปัจจุบันรู้ว่าเวลานี้ใครอยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่มีความสุขและมีความทุกข์แยานที่แปคือ,อยถา,ายถากรรมตายยานรู้กฎข้องกรรม ว่าคนเราที่มีความสุขก็มีความทุกข์เพราะกรรมอะไรเป็นเหตุกรรมที่ทาไว้เป็นกรรมชาตินี้หรือกรรมชาติหน้าหรือกรรมชาติกอ่อนๆแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องเทวดาก็ดีนางฟ้าก็ดีพรหมก็ดีเราจงอย่าเป็นให้ให้ท่านเป็นผู้มาหาเสมอไปต้องฝึกใช้กำลังใจไปหาท่าน วันทั้งวันให้คุยกับเทวดานางฟ้าหรือรหมหรือพระอริยเจ้าที่อนิพานไปแล้วหรือว่าเทวดานางฟ้ารหมที่ท่านเป็นพระอาิยกรมากคุยกับครูบาอาจารย์ที่ท่านตายไปแล้วหรือว่าย่องไปดูไปสถานที่ใดที่หนึ่งที่ยังมีชีวิตอยู่ที่ยังมีความพอใจหรือมีความไม่พอใจ าำมาไม่พอใจลนหมายความว่าปฏิปทานั้นมันไม่ดีเป็นโทษที่พอใจก็หมายถึงว่าท่าทนมีปฏิปทาดีมีประโยชน์ในเมื่อรพระปานแนะนําแบบนี้แล้วพวกคณะทั้งสามก็เข้าป่าชาตามเดิมซักซ้อมกันทั้งวันทั้งคืนแต่ไม่ใช่หมายความว่าไม่ได้หลับไม่ได้นอนไม่ใช่อย่างนั้นต้องทําเบาๆทำแบบสบ,สบายๆแบบสมมติเนียม บางเวลาแล้วก็ใช้ทิพย์ุถุคุยานแต่ก่อนจะใช้ทิพย์คุยานก็ต้องเราต้องพิโสศีนะครับนิวรห้าแผ่เมตตาเป็นจัก,กรวาลทั้งปวงธรรมจิตเป็นสุขเรื่องพรมิหารสีนี้ทิ้งไม่ได้ต้องมีประจำใจเมื่อพรมิหารสีประจำใจอารมณ์ก็เป็นสุขจิตก็มีสภาพแจ่มใส อย่างนี้ทิพยานแจ่มใสทุกรายโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคิดว่าชีวิตนี้มันต้องตายแต่เราจะตายอย่างคนไม่ขาดทุนคือไม่ยอมไปนรกอย่างเลวไปสวรรค์อย่างกลางไปพรมอย่างนิยมที่สดก็คือไปนิพพานเราจะไปได้หรือไม่ได้เราจับนิพพานเป็นกำลัง นอกจากนั้นก็จับภาพพระพุทธเจ้าจะไม่ขอถือพูดวาพุทธรูปจับภาพพระพุทธเจ้าเท่าที่เคยเห็นถ้าต่อจากนั้นไปถ้าต้องการรู้อะไรก็ถามท่านอันนี้เป็นดีลาที่พระปานบอกพระปานบอกว่าการรู้เองจริงๆมันมีอุปทา,านกิน ถ้าสิ่งที่สูงเป็นธรรมะที่สูงควรถามตรงพระพุทธเจา้าถ้าต่ําลงมาเป็นโลกิวิสัยอยู่บ้างค่อยถามเทวดาด้วอพ,มมพรมโะยฉพาะองค์ที่ท่านสงเคราะห์อย่าถามพเพื่อเจอใครก็ถามเจอใครก็ถามอย่างนั้นใช้ไม่ได้ต้องดูว่าองค์ไหนท่านสงเคราะหเราวังเมตตาเราจริงๆเราถามเจพาพองค์นั้น ถ้าองค์อื่นมาพูดเป็นอย่างอื่นเราไม่เชื่อถ้าอย่างนี้จะรู้จริงเสมอเมื่อซักซ้อมกันอยู่ประมาณสักครึ่งเดือนเศษหลวงพ่อปานก็สั่งจัดแจงการเดินทุด,ดงการเดินทุด,ดงไม่มีอะไรมีจีวรสีกรักหนึ่งตัวตามปกติอยู่วัดห่มผ้าสีเหลืองแล้วก็มีสมติสีกรัก มีอังสาสีกลักมีสสบงสีกลักแัะปร็คดสีกลักและประคดอกสีกลักบาท1หนึ่งลูกการน้ำหนึ่งลูกนล่วก็ยามคำว่ายามในายามมันจะมีสิ่งที่เป็นอาวุธไม่ได้จะมีเงินมีทองไม่ได้แม้แต่ทองปิดพระก็มีไปไม่ได้เพราะว่าือว่าเป็นอนามาต เมื่อเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วถึงเวลาวันขึ้นสิบห้าคำหลวงพ่อปายก็พาเดินออกจากวัดท่านบอกว่าฉันจะนำไปเธอไปทุดดงเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายฉันก็แก่มากแล้วแต่ว่าการที่เธอฝึกทุดดงก็ทำผกบ้างผิดบ้างแต่ก็ช่างใช้ได้แถวการไปกับฉัน ให้ฟังคำสั่งฉันฟังคำสั่งฉันโดยเฉพาะท่านก็สั่งบอกว่าก่อนจะออเดินทางให้เตรียมกำลังใจไว้ว่าหนึ่งเราจะเป็นคนมีศีลสองเราจะไม่เป็นท่ายของนิวรณ์ในการที่สามเราจะมีภหมวิหารสี่ต้องประจำใจ ในการที่หา้าเราจะไม่ติดในโลกีวิสัยมนุษยโลกเทวโลกรมมาโลกเราต้องการนิพพานแล้วหลังจากนั้นขนาดเดินทางไปใครจะภาวนาว่ายังไงก็ได้จะพิจารณาเขาได้สุดแ,แต่กำลังใจ <c oughs> จงอย่าทำใจคิดห่วงหน้าห่วหลังการห่วงหน้าห่วหลังไม่มีประโยชน์ เพราะเราไม่ได้อยู่ที่นั่นเราห่วงเฉพาะเราตัวเดียวร่างกายไม่น่าห่วงห่วงที่เพียงว่าเมื่อตายแล้วร่างกายมันจะไปไหนกันแน่จะไปสวรรค์หรือนรกถ้าเราภาวน,นาอยู่ก็ดีพิจรนารณาก็ตามถ้าเราตายจะไปตามกฎุ้กรรมที่เราจะพึงไปที่เราพึงทำได้ ในเมื่อท่านสอนแล้วตอนเช้าฉันเข้าเช้าแล้วเข้าเดินทางไปทางซีกุกพอไปถึงซีกุกเห็นค่ายพมา่าที่สมัยมตียยุติยาตอนนั้นก็ไม่ได้บังคับจิตจิตมันก็มีความรู้สึกเห็นภาพพมา่าเห็นภาพกองทัพพมา่ามีกำลังมากมาย ความเป็นอยู่ก็เป็นไปด้วยความลําบากนอนกับดินกินกับทรายและพม่ก,ก็เป็นชาติใจร้ายของ,องคนไทยหลังจากนั้นก็เดินต่อไปข้ามจากชิก,กุกเข้าเขตอำเภอบางบานเมื่าอออกจากบางบานก็เดินตรงไปยุธยาจากยุติยาก็เข้าเมอบ้านหมอ พอเข้าทั้งเขตอำเภอบ้านหมอก็หมดเวลาพอดีไม่ใช่หมดเวลาพูดคือห <c oughs> มดเวลาเดินเวลานั้นประมาณบ่ายสักห้าโมงเศษเมื่อไปนก็สั่งปักกรการปักกรเขามีคาถาปักกรว่าคาถาคาถาก็าไม่มีอะไรมากนอกจากแสดงความเคารพในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสง์ กับชุมนุมเทวดาที่เรียกว่าบงสงบ้างชุมนุมเทวดาบ้างเวลาปักหลักผูกทาอภิกาศก็มีคาถาว่าคาถาก็ไม่เห็นมีอะไรพุทธัางรักษาธรรมรักษาทั้งทางรักษาคืาอ,อใจนึกถึงพระพุทธเจ้าใจนึกถึงว่ธรรมใจนึกถึงพระอริยสงฆ์ ใจนึกถึงเทวด,ดาและเจ้าที่ไปที่ไหนต้องเคารพเจ้าที่เมื่อปักตรวกันเสร็จหลวงพ่อปายก,ก็ต้องบอกว่าการนึกมีความรู้สึกอย่างนั้นถูกต้องแล้วต่อมาท่านก็นแนะนำว่าต้องทำพิธีบงวงสรวงก็ว่านั่งประชุมกันท่านก็นกล่าววาจาบงวงสรวง ตามที่คือที่ปฏิบัติตามที่ในายปกติหลังจากนั้นก็ขอความคุ้มครองตั้งแต่พระพุทธเจ้าลงมาถึงเจ้าทีท่านบอกว่าเราไปที่ไหนก็ตามต้องเคารพเจ้าทีเพราะเจ้าที่มีความสำคัญมากจะป้องกานอันตรายได้เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปรากฏว่าจะอาบน้ําก็มีชาวบ้านคน เขาเห็นพระเข้าก็าพากันตักน้ำมาคนละหอบเอาน้ำมาถวายพระให้พระสงฆ์พระอาบแต่ความจริงลืมบอกไป,ป่ไปเขาะมันมีพระอาบน้ำไปด้วยคือเป็นศสีกรักเหมือนกันโตเท่าสบงเมื่ออาบน้ำเสร็จทรงสบงจีวรดีเรียบร้อยแล้วก็กลับเข้าวันนั่งที ก็มีชาวบ้านเขาก็ไปคุยกับหลวงพ่อป,ปานหล <c oughs> วงพ่อปานบอกว่าก่อนทน้เขาที่เห็นพ่ะปานบอกว่าพวกเธอใช้ให้นำสมุดมาจ้งเขียนมาว่าขณะที่ผ่านมาจากวัดจนตั้งถึงที่นี่เธอพบอะไรในะอดีตบ้างนั่นหมายถึงอาตีตังศรีญาณก็ขเขียนตามที่พบตามที่เห็น การเดินไปบรรดาท่านพุทธบริษัทการเดินไปเขานั้นไปทุดงจริงๆสี่องค์แต่ว่าการเดินไปจริงๆมีเทวดาม,มากมายหลายท่านท่านก็เดินไปด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเทวดาชั้นจาตุมหาราชท่านจะอยู่ไม่ห่างท่านจะบอกความเป็นมาของสถานที่ทั้งหมดว่าที่ตรงนี้มีอะไรบ้าง อย่างพอถึงสีกุกานบอกว่าตรงนี้เป็นค่ายของพมา่าพร่มาใช้กําลังเท่าไรมาตั้งที่นี่เพื่อตีกรุงศรีอยุธยาการตีศรีอยุธยาแตกครั้งใหญ่เขานั้นถ้าใครเป็นแม่ทัพในกองถ้าท่านเราทำภาพไปดูดีละการรบการรบก็าทำยังไงแบ่งเป็นหมวดเป็นหมู่เป็นกอง มีเดลาหลายอย่างเวลานั้นอายุทยาของเราเสียท่าเขามีหน้าที่อยู่ในบ้านคอยเขาเข้ามาตีบ้านบางครั้งก็ยกแต่อหอยออกมาตีเขาบ้างแบ่บางครั้งบางคราวแต่ในที่สุดอายุทยาก็พังถูกไฟเผาพระเจา้าตากสินตีฝาข้าเสือออก่าออกไป เห็นภาพทั้งหมดเทวดาท่านแสดงแล้วก็เขียนเขียนะจายุติยามาเห็นอะไรบ้างพบอะไรบ้างเขียนทุกอย่างตามที่มีความรู้สึกตามความรู้สึกด้วยตามที่เทวดาชั้นจาตุมาราชบอกให้ฟังด้วยแล้วนึกถึงพระพุทธเจ้าพระเจ้าก็ทรงยืนยันเึง่อดีตต่างๆ ต ism, ательно, downhill, ités, ั้งแต่ส hmm. มัยพุทธสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าพระพุทธเรรศพระโกุกสันโทพระโกนาคมเป็นต้นเรื่องบางกรณีบางสถานที่ก็บอกไปถึงสมัยโน้นสมัยพระเจ้ามีพระทรงพระนามว่าปฏิปังกรมีพระเท่าไหร่ มีปริมาอย่างไรพระปฏิบัติกันแบบไหนท่านทำภาพให้ดูหมดเมื่อเขียนดาวเห็นสมควรแล้วตามที่ท่านบอก <c oughs> ก็หยุดการเขียนตอนเช้าก็มาอ่านให้หลวงพ่อปอนฟังท่านยอมรับว่าอย่างนี้ใช้ได้ <c oughs> แล้วหลังจากนั้นท่านก็บอกว่าเดี๋ยวพอเดี๋ยวเราจะถอนกดไปใช้ข้าเช้าแล้วเลยเดินทางต่อ ท่านก็นำเดินทางต่อเวลานั้นป่าไม่มีมากนามีน้อย <c oughs> <c oughs> เดินจากวันหมอไม่ช้าก็เข้าเขตพระพุทธบาทเข้ามาปรักฏรดที่พระพุทธบาทข้างที่พระพุทธบาทสองคืนแต่ว่าที่พระพุทธบาทในบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งทั้งที่มีเทวดาอาลกขาอยู่มาก เทวดาก็ดีนางฟ้าก็ดีผมก็ดีราคาอยู่มากก็ยังมีเทวดาจอนเข้ามาอีกเทวดาจอนเข้ามาเลยน่ากลจะเป็นพวกเดียวกับเทวดาที่อาลขาถ้าไม่ใช่อย่างนั้นก็คงจะเข้ามาไม่ได้เพราะเทวดาชันจาตุมหาชาเนี่เขาถือว่ามีความดุร้ายมาก เข้มแข็งมากแต่ก็ยังมีเทวดาแปลกเข้ามาสำหรับเพื่อนๆเ,เขายัมีอะไรบ้างก็ไม่ขอเล่าฟงกันฟัง <c oughs> คนเล่าเฉพาะส่วนตัวเองขณะที่จะเริยนสมาธิอยู่ในครดทุทุงกายยังปฏิทายะตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกำหนดรู้ลงให้ใจเขาออก แผ่เมตตาไปโทษจักรวาลจิตตั้งอยู่ในพรมิหารสี่แล้วใช้กำลังวิปัสนาญาณคือพิจารณาร่างกายว่ามันเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์แป็นนัตตา <c oughs> ยังไงไงเราก็ต้องตายจะต,ตายที่ไหนไมันก็ตายเหมือนกันตายที่ตรงน,นี้ก็ช่างเราต้องการไปนิพพานถ้าก็นั่งไล่เบีย้ย ชานสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหเจ็ดแปดแล้วก็ถอยหลังมาตั้งอยู่ที่ชานสี่ลดกำลังใจมาถึงอุปจารสมาธิตั้งอยู่แต่กำลังเขาวิปัสนาญาณเวลานั้นก็ปรากฏพอดีพอเรื่องจับกำลังวิปัสนาญาณได้ประเดียวเดียว ก็มีสาวสวยสองคนเดินผ่านเข้ามาในกรดเปิดมุ้งเข้ามานั่งข้างหน้าก็นึกในใจว่าสายอภโภกาศกันทั้งผีกันทุกอย่างนี่เข้ามาได้ยังไ <c oughs> งเธอก็ถามว่าท่านจะไปไหนก็บอกว่าจะไปทุด,ดงเวลานี้อยู่ในเขตทุด,ดงก็ถามว่าเธอมาได้ยังไง เธอก็บอกว่าฉันจะไปทางไหนฉันไปได้ทุกทางไม่มีอะไรขีดขั้นถ้าถามก็ถามเธอบอกว่าเธอเป็นนางฟ้าใช่ไหมเธอก็ตอบว่าไม่ใช่ <c oughs> ถามว่าเป็นมนุษย์หรอือเธอก็ตอบว่าไม่ใช่ถามว่าเป็นผีหรอือเธอก็ตอบว่าไม่ใช่ถามว่าพวกเธอเป็นพวกอน,นัตตาใช่ไหมเธอตอบว่าใช่ ถ้าถามว่ามาทําไมเธอก็บอกว่าผู้หญิงก็อยากจะพบผู้ชายท่านเป็นผู้ชายไม่อยากพบผู้หญิงบ้างหรือก็บอกว่าตามปกติแล้วไม่อยากพบใครทั้งหมด <c oughs> ผู้หญิงก็ไม่อยากพบผู้ชายก็ไม่อยากพบส่วนที่อยากพบอย่างเดียวคือพระนิพพาน เธอทั้งสองคนหันไปยิ้มขกันแล้วก็พระก็พูดกับว่าเราผิดหวังนี่ความจริงเราเป็นสาวใหญ่มานานแล้วหาสามีไม่ได้คิดว่าพระท่านอยากจะมีเมียบ้างก็มาหาท่านท่านไม่ต้องการฉันแล้วแต่ท่านไม่ต้องการใชนแล้วเราไปดีกว่าแล้วก็ลากลับในเมื่อเธอไปแล้วก็มาคิดในใจว่าทั้งสองคนนี้ ต้องเป็นเทวดาที่มีอานุภาพมากไม่ใช่นางฟ้านางฟ้าเขาจะไม่ยุ่งและโดยเฉพาะอย่างยิ่งจะต้องเป็นเทวดาที่เป็นพระอริยเจ้าเมื่อมีความสงสัยอย่างนี้จึงถามท่านคณะท่านท้ามหาราชท่านท้าเวทวันก็บอกว่าใช่ สองท่านที่มาเมื่อกี้นี้ไม่ใช่เทวดาไม่ใช่นางฟ้าไม่ใช่คนเป็นพรหมท่านแปลงกายเป็นผู้หญิงเข้ามาหวังจะทดลองใจท่านว่ามีความพอใจไหมท่านเทวีสวรรณเธก็บอกว่าท่านทํากําลังใจถูกแล้วถ้ารักษากําลังใจอย่างนี้ทุกอย่างที่ท่านต้องการไม่พลาดแน่หลังจากนั้นเธาก็บอกว่าต่อจานนี้ไปไม่มีอะไรอีก นี่มนต์ตามสบายก็นั่งเจริญกรรมาฐานบ้างมเมื่อเมื่อยก็น,นอนเมื่อลงไปก็นอนมองดูเวลาจีบนิกาข้มาดูประมาณตีสองเ <c oughs> มื่อถึงเวลาตีสองเห็นว่าคนพักผ่อนก็นอนอารมณ์จับนิพพานเป็นอารมณ์ที่เรียกว่าอุปสมานนสติกกรรมาฐาน นอกจากนั้นก็จิตจับภาพพระคือภาพพระพุทธเจ้าเท่าที่เคยเห็นเห็นท่านมีสภาพแจ่มใสท่านยิ้มแยม้มแล้วก็มีความดีใจมีความมีปีติเกิดขึ้นในที่สุดก็หลับหลับพอตื่นเวลาหกโมงเชา้าดินเสียงปลุกว่าท่านเวลานี้หกโมงเชา้าแลนี้มันลุกได้ประเดี๋ยวจะต้องไปบินาบาต ก็พอดีพอะตื่นขึ้นมาแล้วก็เอาน้าในกามาล้างหน้าพอล้างหน้าเสร็จก็ปรากฏว่ามีคนไม่ได้ไปเป็นาบาดมีคนมาใส่บารคือเป็นแบบชาวบ้านธรรมดาธรรมดาชาวบ้านธรรมดาก็มีชาวบ้านผิดธรรมดาก็มีชาวบ้านที่ผิดธรรมดาก็คือว่าแต่งตัวเนื้อ้าร่างกายเหมือนชาวบ้านธรรมดาแต่ว่าในตาไม่กระพริบ ชาวบ,บ้านประเภทนี้มีข้าวแต่ไม่มีกลับมีข้าวกระดกไม้ชาวบ,บ้านธรรมดาก็มีต้มมีแกงอามาใส่เมื่อฉันเมื่อฉันข้าวเสร็จตัวบานนำให้พรให้พรเสร็จท,ทุกคนเขาเวลากลับรู้ว่าปานเ่านก็นเล่าความเป็นมาของพระพุทธบาทเพื่อประวัติพระพุทธบาทตั้งแต่ต้น ั้งแต่องค์สมเด็จพระทศพลมาโป,ปรดมาโปรดรามที่นั่นแล้วก็หลังจากนั้นมามีอะไรบ้างท่านก็เล่าสู่กันฟังหลังจากนั้นก็ขึ้นไปนัน,น,นวสการพระพุทธบาทท่านท่านก็กยืนยันว่าพรอยพุทธบาทนี้เป็นรอยพุทธบาทจริงๆแท้ๆไม่มีใครทําขึ้นไม่ใช่ของปลอมแล้วก็หลังจาก ลับเสร็จเรียบร้อยแล้วเ <c oughs> ้าสั่งให้ทุกองค์นั่งทําสมาธิ <c oughs> พอเริ่มทําสมาธิบรรดาท่านพุทธบริษัทจับลมให้ใจเข้าไม่ทันอยาให้ใจออกเห็นภาพพระพุทธเจ้าประทับยืนยิ้มอยู่ข้างหน้าแล้วก็ทรงมีวาจัดว่าตัดว่าเธอทั้งหลายจงอย่าประมาทในชีวิต ชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยงร่างกายนี้ไม่ช้าก็มีวิญญาณไปผัดแล้ว <c oughs> มันก็ตายเมื่อร่างกายนี้ตายแล้วก็ต้องทิ้งร่างกายร่างกายก็เป็นของไรประโยชน์จงหวังพระนิพพานเป็นที่ไปตั้งใจว่าอย่างนั้น เมื่อท่านตัดเพียงเท่านี้ท่านก็หายไปเพราะเราก็จิตจับพระนิพพานเวลานั้นจริงๆและความจริงความรู้งเรื่องรู้จักนิพพานจริงๆยังไม่มีก็นึกในใจขอรัตนาอบามีขององสมเด็จปะชิาศีว่าถ้าพระนิพพานมีที่ไหนขอไปที่นั่นเพียงเท่านี้บรรดาท่านพทธบริษัทก็ไปปรากฏกายที่นิพพานทันที พิพานมีความสวยสดงดงามมากมีสภาพแจ่มใสมีอาการอาการสงบสงัดเป็นเมืองแก้วที่เขากระบอกเมืองแก้วเก่าแล้วคือพระนิพานมีบ้านมีเมืองไม่ใช่มีสภาพว่างอย่างหนังสือว่าอรรบ,บันดาถ้าพุทธบอยสัตว์หลายโดยทุนหน้า สัญญาณบอกไปบอกหมเวลาปรากฏแล้วขอลาก่อนขอ้ขอความสุขสวัสดิ์พัฒนาม,มงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาจนพุทธศาสน์นึกจนพระ